สวัสดีนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำเทคนิคสำหรับมือใหม่นะครับ ในการเจาะปูน ฝังพุกให้พอดีนะครับ ไม่ลึกเกินไปแล้วก็ไม่ตื้นเกินไปนะครับ สำหรับบางท่านที่ยังไม่ทราบนะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยเป็นงานของ
ใช่ไม่มีอะไรเลยประมาณนี้
เอ่อน้องผมนะครับที่เขาให้ช่วยติด ตัวไฟ โซล่าเซลล์นะครับ ที่ เอ่อหัวรั้วนะครับ เป็นหัวเสารั้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูเทคนิคที่ผมจะแนะนำกันนะครับ ว่าจะสามารถนำไปใช้ประโยชน์กันได้หรือเปล่านะครับ ก็เริ่มต้นเนี่ยเราก็ดูก่อนว่าพุกเนี่ยมีขนาดเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ให้หาดอกสว่านที่มีขนาด ใกล้เคียงกับขนาดของพุกของเรานะครับ ต้องเป็นขนาดที่เท่ากันนะครับ หรือว่า เล็กกว่าเล็กน้อยนะครับ หรือว่าใหญ่กว่าได้นิดนึงนะครับ เพราะเวลาเรายึด พุกเนี่ยนะครับ เราใส่สกรูลงไปเนี่ยพุกก็จะเบ่งออก
ต่อไปแค่เนี้ยเหรอ
มาอีกนิดนึงนะครับ อันนี้ก็จะเป็น ไฟโซล่าเซลล์นะ เป็นแบบ เอ่อ ชาร์จด้วยพลังงานแสงอาทิตย์นะครับ ซึ่ง ก็สามารถติดแล้วก็ชาร์จได้ด้วยตัวเองนะครับ ก็จะประกอบด้วยตัวฐานนะครับ แล้วก็ตัวยึดด้านบนที่ยึดกับตัวไฟนะครับ เริ่มต้นเนี่ยเราก็ทำการ mark ตำแหน่ง ที่เราจะเจาะก่อนนะครับ โดยใช้ฐานของตัว ไฟโซล่าเซลล์ แล้วก็มาวางบนกลางของ ตัวหัวเสานะครับ จากนั้นเราก็ mark ตำแหน่ง ให้ได้ตรงกลางนะครับ ก็จะมีอยู่สองตำแหน่งนะครับ ถัดมาอันนี้เป็นขั้นตอนที่สำคัญเลยที่จะทำให้เราเนี่ย ยิงพุกแล้วได้พอดีนะครับ ความลึกที่พอดีนะครับ โดยการเราต้องหาเป็น ผ้าเทปนะครับ หรือว่าเป็นกาวย่นนะครับ เทปย่นนะครับ มาหนึ่งแผ่นนะครับ จากนั้นเอามาติดโดยวัดจากตัวพุกของเรานะครับ แล้วก็ติด เป็นลักษณะแบบนี้นะครับ เพราะว่าตรงนี้จะทำให้เป็นเหมือน สัญลักษณ์ที่ทำให้เรารู้ว่าความลึกของตัวพุกเนี่ย ที่เราเจาะลงไปเนี่ยได้แล้วนะครับ จากนั้นเนี่ยเราก็ทำการเจาะ เมื่อทำการเจาะไปเรื่อยๆนะครับ ให้เราสังเกตว่า เมื่อได้ตำแหน่งแล้วเนี่ยคือ ตัวเทปของเราเนี่ยจะสัมผัสกับตัวผิวของปูนที่เราเจาะพอดีเห็นไหมครับ อย่างอันเนี้ยเวลาเราเจาะเนี่ยมันก็จะมีเศษปูนเนี่ยขึ้นมาด้วยนะครับ แล้วก็ตัวเทปของเราที่เราแปะไว้นะครับ จะทำการ ปัดตัวปูนเนี่ยออกไปนะครับ จนถึงตัวผิวของตัว ของปูนเลยนะ อันนี้ก็จะทำให้เรารู้ว่า มันได้ความลึก เท่ากับขนาดของพุกเราแล้วนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ อันนี้เป็นเหตุผลของการที่เราติดตัวเทปให้เป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ก็จะช่วยปัด ในส่วนของ เศษของปูนออกไปได้ด้วย แล้วก็ทำให้เราสังเกตเห็นว่า เราเนี่ยเจาะลงไปได้แล้วนะครับ จากนั้นเราก็เอาพุกเนี่ยมาตีเข้าไปนะครับ จะเห็นว่าพุกก็จะลงไปได้พอดีนะครับ แล้วก็ทำการยึด ตัวฐานของ หลอดไฟโซล่าเซลล์ของเรานะครับ ลงไป ก็จะจบขั้นตอนนะครับ แล้วก็ยึดตัว ตัวฐานด้านบนขึ้นไปอีกทีหนึ่ง ซึ่งตัวนี้จะเป็นตัวที่ทำให้เราเนี่ยใส่ตัวหลอดไฟไปได้นะครับ นะครับ แล้วก็หลอดไฟเนี่ยสวมเข้าไปแล้วก็หมุน ก็เป็นการจบขั้นตอนนะครับ ผมก็สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะจบไว้ประมาณนี้นะครับ เป็นการแนะนำสำหรับมือใหม่ที่ใครจะติด
นอนแล้วตอนเช้านี่ผม
ตัว
ทุกวันเลย
ไฟโซล่าเซลล์เองนะครับ เป็นหลอดไฟแบบนี้นะครับ เราก็ติดที่ ตรงรั้ว หัวเสารั้วของเราได้เองนะครับ แล้วก็สามารถนำเทคนิคที่ผมได้แนะนำไปเนี่ย ไปใช้ได้นะครับ เผื่อใครที่ยังไม่ทราบนะครับ สามารถที่จะ ทำเองได้เนาะ ก็เป็นเรื่องที่ไม่ยากนะครับ แล้วก็สามารถเอาไปประยุกต์ใช้กับเรื่องอื่นๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเจาะผนังปูนอะไรต่างๆนะครับ ที่เราจะแขวน อุปกรณ์อะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ ที่ต้องมีการฝังพุกนะครับ สามารถที่จะนำไปใช้ได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นหลอดไฟ ที่เป็นโซลาร์เซลล์นะครับ ตัวนี้ ก็จะมีตัวโซลาร์เซลล์อยู่ทางด้านบนนะครับ สามารถชาร์จไฟได้ โอเคนะครับ สำหรับใครที่ จะติดหลอดไฟก็สามารถทำได้แบบนี้เลยนะครับผม วันนี้ผมก็ต้อง ขอลาไปก่อนนะครับผม